ไอ้หน้าหี
สวัสดีชาว What the Fuck ทุกท่านด้วยนะครับผมอ่าวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับไอ้บูม
สวัสดีครับ
I Chip Hai เหมือนกันนะครับผมอ่าวันนี้นะครับเซิร์ฟ What the Fuck ก็ได้ทำการอืมอัปเดต Gacha เข้ามานะครับเป็น Gacha แบบว่านี่ครับ Gacha What the Fuck ชื่อเดิมนะครับผมเอ้ยไม่ชื่อเดิมสิต่างชื่อ Season ที่แล้วนะครับผม ลูกละสิบบาทเหมือนกันนะครับผมส่วนรายละเอียดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังนะฮะอืมรายละเอียด Gacha ครับลูกละสิบบาทเท่ากันนะครับผมถ้าไม่เท่ากันนี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเออด้านในจะมีรถสองคันนะฮะนี่จะมีรถเอออะไรอ่ะอ่านว่าอะไรอ่ะทูริสโมหรือเทริสโมอ่ะไม่รู้อ่ะแล้วก็ทูโรสเหรอทูโรสป่ะวะเดี๋ยวกู search แป๊บทูโรสเหรอ
Toros.
ชอรัสอ๋ออีกคันนึงอ่านว่าเฮียอะไรล่ะอ่านว่าเฮียอะไร
Turismo.
เยเคเชอริสโอเคอาจจะมีรถสองคันนะฮะใน Gacha ส่วนโปรโมชั่นของ limited ก็จะเป็น S พันอ่านตัวใหม่นะครับผมโถโถ เอส ซี เอส ซี Project แล้วก็แถมเอออะไรอ่ะของจูนเออแถมกล่องจูนสองกล่องคุ้มเหมือนกันเอ้ยคุ้มเหมือนกันเนี่ยมีสิบแปดคันนะโอ้ไอสัตว์ใครได้นี่ก็เอ้ยไม่ใช่สิอนาคตยังไงกันราคาก็ขึ้นนั่นแหละใครได้ไปก็เฟี้ยวอยู่นะเพราะว่าเห็นผมเห็นตัวจริงอยู่ว่ามันก็แบบสวยอยู่อะแบบหลงรักเลยอะอุ้ยเย็ดแค่ใครขี่ผ่านไว้สัตว์เท่จริงเลยเย็ดแม่หมอบด้วยเฮียแต่ เอส พันนี้จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับพิเศษนะครับเติมครบ แปดพัน นะฮะมันเริ่มแต่วันที่เออในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดนะฮะอีกเก้าคันในวันที่ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดนะครับผมมันจะแบ่งแบบว่าอ่าอย่างเช่นยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด เก้าคันใช่ไหมส่วนอีกเก้าคันก็อยู่ช่วงวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบสามอะครับต้องแบ่งแบ่งกันหน่อยเออเดี๋ยวไม่ได้เกลือไงถ้าไม่แบ่งอะไรอย่างงี้สวัสดีครับ
รถสวัสดีครับรถสวยยังเลยครับพี่
ขอบขอบคุณครับพี่ <laughs> สม
จูนยังครับเนี่ย
โอ้เดิมๆครับพี่น้อง
อ๋อสวยมากเลย
เดิมลงกลึงขอบคุณครับผมรู้ว่าไอ้คุณแซกแป๊บโฮซะอีกเพื่อมาการไม่พูดพร่ำเสียเวลาเปิดกันเลยครับรอเฮียอะไรเฮียพี่น้องเปิดตรงนี้อะไรสับสิบเม็ดอุ้ยเฮียรถเฮียอะไรเจ็บแม่อุ้ยเขาทำเฮียอะไรกันเหรอเฮ้ยนี่เขาเล่นเฮียอะไรก็ไม่รู้อะฮะทุกคนฮะมาเปิดเลยแต่เมื่อคืนนี้แม่งประชามาใหม่แม่งแบบตรงเนี้ยแถบข้างบนแบบขึ้นแบบชิบหายไม่บอดหมดอะจัดไปยอดเลยครับมาแรกกูก็ไม่มีข้าวจะแดกแล้วไอ้เหี้ยนี่รถยนต์เฮ้ยอ๋อมันเป็นรถยนต์แปดสิบโลนะครับไอ้คันคันนั้นน่ะ Lamborghini อ่ะใช่ป่าวะถ้าเป็น Lamborghini Toro ป่าวะไอ้เหี้ยดูกันเจ็ดเคน่าวชื่อขึ้นว่ะเย็ดแม่ ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยกูมั่วปะวะ
메시지였어.
เออเหี้ยกูก็มั่วแต่พูดซะมั่นใจเลยเหี้ยรถของแลมโบกินี่โง่ที่ผายโอ้แต่หน้ามันคล้ายกันเมื่อไหร่กูเอาอ้างได้ <laughs> มันเหมือนมันเหมือนนะมันเหมือน ยายแค่ไดมอนด์เอสไอ้สัตว์กูก็ค้าไปว่าได้ยัดเค ปิดก่อนปิดก่อนเราต้องย้ายสถานที่นะครับ ทีละสิบเมตรพอทีละสิบเมตรพอเอ้ยมันก็ตุกจังไงเฮียอ๋อคอมบูตุกไอ้เฮียแต่คนดูไม่กระตุกก็พอใจแล้วคอมกูกระตุกก็พอแล้ว ไม่เป็นไรหรอกต่อให้คอมระเบิดแต่ว่าภาพยังแบบว่า ยังชัดแจ๋วยังแบบไปดำเนินการได้ต่ออะไรเงี้ยเออช่างแม่งเหอะ คอมเครื่องเดียวซื้อใหม่ก็ได้ใช่ปะใช่ปะเออเย็ดแม่เฮียกูต้องเป็นคนหนึ่งในนั้นนี่ซาดไปสโปรไอ้เฮีย สิบเมตรสิบเมตรโอ้โหมามาดิเฮียมาดิ พ่อมึงหมู ไม่เกิดกูหมูแทนอ้าว พอกันพอกันเฮียแล้วต้องเปลี่ยนสถานที่เว้ย เปิดข้างๆเลยขิงหน่อยขิงหน่อยเฮีย หน้าขวยเย็ดเคพอ เออไงโหเฮียหล่อ ชื่อมันขึ้นนะผมทำหน้าผมไม่ดูผมเปิดดูนี่มาแล้วนี่ผมอย่างนี้เลยเนี่ยเน่เฮียอย่างเท่เลยสัตว์ <laughs> ปิดก่อนปิดก่อนอายเขาอายเขา พอพอพอเปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่หน่อยเปลี่ยนที่หน่อยกินข้าวเสร็จพอดีเลยว่ะเฮียกูไปกูไปตู้ก่อนไอ้สัตว์ของจะเต็มเฮียเดี๋ยวเดินไม่ได้ ดิฟทีนึงเย็ดโอ้หล่อหล่อหล่อเฮียอะไรสัตว์ แอคซะหน่อยเฮีย อดแอคเลยเฮีย นี่ สัตว์ของเหลืองเว้ยเขาเรียกของเหลืองของเหลืองนะสัตว์ไม่ใช่ของเหลือ ไม่ใช่ เย้ เฮ้ยเชี่ยนี่ นั่นไงถึงว่ามันไม่ค่อยได้ของดีเลยโถตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วพอแล้วพอแล้วนั่นนั่นไหนไปไปไงเหี้ยอาถรรพ์อาถรรพ์เรื่องอาถรรพ์อาถรรพ์น้องพ่อถัน ทุย เล่นเองตบเองอ่ะฮัลโหล ฮัลโหลเหี้ยอะไรสัตว์ไม่ได้คุยกับใคร
Thank you ขอบคุณครับ
พ่อมนั่งเหี้ยเลย
ไหน
โอเค
จริงจริงโอม
ไหนไหนไหน
โอม
เย็ดแม่เอาไงอ่ะโอ้โหยี่กูแอคเกี่ยวไอ้เหี้ย ใครๆเขาก็ได้กันไอ้เหี้ย เฮ้ย อ่า
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย เด็กๆไปน้อง
มันใช้ยังไง
ควาย
เยสลาเล่เอางี้ก็เอาเหรอ เฮ้ยกูอยากลองใช้อ่ะเฮ้ยยังยังยังไม่ถึงเวลาไม่ถึงเวลา
โอเคครับ
<laughs> เด็กๆไปน้อง
เราอยากข้างเราอยากข้างต้องใจเย็นไอ้เหี้ยคนเหี้ยแล้วข้างกันนะ นี่คือเปิดข้างบนแม่มเลยเหี้ยเทหน่อย อ่าเทนึงไปสิบเมตร โอ้ ได้เมาแดง เฮ้ย
언니, 메시지 왔어.
อเมริกา เทไปอีกแล้วเหรอเทพกว่านี้ต้องลด เทพกว่านี้ต้องลดนะครับพี่น้องชาวไทย ได้รถมากกว่ารถรถทำงานรถทำงานน่ะ เกิน เมาปลิ้น เกินไปแพ่แม่ปุ๊กกุ๊กกุ๊กจิบของกัน <coughs> เฮ้ยสงสัยต้องสักอันว่ะนี่ กดสูตรเขาเรียกกดสูตรว่ะ เปิดน้อยกว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ของดีเยอะเหมือนกันนะ เปิดตรงนี้ไหนเหี้ยเนี่ยตรงนี้ ไปเมาทีหนึ่งดิ จัดไป กำลังสูตรพันลำ จัดไปด้วยเพ่ไปเรียนเมายัง
Nice.
เมาแล้วนั่นไงเราก็เปิดในน้ำดิเหี้ยเปิดตาย เมาเมาเปิดในน้ำหน่อยเปิดได้ดีเปิดได้ดีเปิดได้ดี แถบเขียวอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ กูได้รถแล้วเยอะเป็นอะไรที่แบบ What? What the fuck? อย่างเงี้ย ไม่เอาไม่เอาเฮียไม่อยากเสี่ยงไว้สัตว์ไม่เอาแล้วเฮียไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเปิดตรงน้ำบ้างแบบมันเลยลื่นแบบเรื่องของดีเลยลื่นหายไปเฮีย
พ่อ
เปิดตรงนี้เปิดนี้สามอันหน่อยแห้งๆหน่อย แห้งๆหน่อยแห้งๆหน่อย จะไปสามเม็ดพอ
메시지였 어.
ให้มันจบที่เรเบล
โอเค
โอ้กูเนี่ย เย้
언니, 메시지였
มันเปิดแล้วได้แล้ววันเนี้ย เออเขาไม่แก้เขาไม่แก้เราจะไปย้ายที่กันย้ายที่กันนะเออเฮ้ย กูต้องเปิดใกล้ๆรถที่มี Gacha วะเผื่อได้สักอันหนึ่งอะนี่ใช่รถ Gacha ปะเออใครโอ้ยเมาเมาจัด เฮ้ยเฮ้ยเลิกวิ่งได้แล้วนี่ มอบแม่มึงอะไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องได้ล่ะอยู่ใกล้ขนาดนี้ ก็ดีเหมือนกันครบแล้วครบแล้ว
메시지였어.
ครบอันแล้วไอ้เหี้ย สวยนี่ก็มีค่า เฮ้ยเจ้าของรถมาของรถมาไอ้สัตว์แป๊บพี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่ เจ้าของรถมาไอ้สัตว์ ไอ้ผ่านก็ได้ไว้เหี้ย เจ้าของรถมาไอ้สัตว์ สองอัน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  โอเคย้ายที่ ห้าผิดคันไม่ใช่ตอนแรกแม่แน่อีทุกคันแล้ว ไม่ใช่
언니, 메시지였어.
เฮ้ยเปิดตรงนี้กว่าตรงนี้ตรงนี้ อาจจะดวงดีก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ เป็นไงล่ะนั่งเป๊ะด้วยเฮีย เอ้ากดปิดอันนะฮะ กดปิดชีวิตก็เปลี่ยนเลยเฮีย
언니, 메시지였어.
แถบเขียว แม่มึงตายเฮีย นี่ก็เขียวเหมือนกันใช่ไหมฮะ มึงจะสื่อว่านี่มันเขียวเหมือนกันใช่ไหมฮะ มันไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเบา เออ โควิด เอ้ย เกิน เกินไอสัตว์เกิน อุ้ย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  ขึ้นนี่ขึ้นนี่อุ้ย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 เอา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 มึนเอาเอาเอา หงาย ยอดนี้กันนะ เฮ้ยไม่ได้เหี้ย ผิดศีลธรรมกู เป็นไงล่ะ โอ้ยเท่เลยว่ะ
กูไม่ได้ถาม
จะไปทุกคน สิบเมตรยาวๆ คุยเหอะไอ้เหี้ยกูกินจนตัวกูจะเหลืองเหมือนมะม่วงแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วเหี้ย
몬짜 뽕뽕
เฮ้ยแม่มึงเอาแยะ
누구지?
แม่ แม่เริ่มคือแล้วละ
หล่อไง
เสียงเป็นเหี้ยเลยเสียงเป็นเหี้ย
จบแล้ว
อยู่ๆจะหล่อไง
นี่วันนี้เราก็ได้มาขนาดนี้นะครับผมร้อยเม็ดให้ร้อยลูก คุ้มไม่คุ้มไม่รู้น่าจะไม่คุ้มแหละ คำนวณราคาแล้วมั้ง เออน่าจะไม่คุ้มหรอกทุกคนโอเค see you bye นะครับผมบ๊ายบาย ร้อยเม็ดกับเกลือร้อยลูก เฮ้ยทุกคน ผมยังสงสัยว่า ว่าเนี่ย ใช้ยังไง ผมจะไปลองใช้ดิมันใช้ยังไงวะ บูปิน ฮะ อะไรวะ ฮะ อะไรอ่ะ มันมีแบ็คคอยด้วยมันมีในแบ็คคอยเหรอ ตีว่าอะไรอ่ะ อ๋อเวลสามเหรอ แล้วบูปินครับไงอ่ะ ทอง ลองนี้ได้หนุ่ม จะไป อย่าบอกนะบูปูตินแม่งก็ยังติดยามกันอ่ะ ใส่ตูดใส่ตูดนะฮะยกนี้ทีหนึ่งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ถีบ <laughs> ถีบไม่ติดไม่ติดกูก็ถีบดิไม่ติดกูก็ ถีบดิไม่ติดกูก็ ถีบดิ
อืมนี่ก็ตีจังเลย
อืม ล้มเหลวดิเหี้ยรอเหี้ยแล้วไม่ต้องคุยแล้วมึง ไม่ต้องคุยแล้วโอ้ใช้ปุ๊บไปหมดเลย ชีวิตกูจะมีเหี้ยแล้วมั้งเนี่ยฮะอาวุธก็ไม่มีเหี้ย